ครับ สวัสดีครับทุกท่าน เฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สองศูนย์ กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิก ติดตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอสรุปผม ขอสรุปผลทีเด็ดการให้ทีเด็ดในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก วี พี กันก่อนนะครับ แมนยูในช่อง YouTube ชนะ สองศูนย์ กินเต็มนะครับ คาวาซากิ ฟอตาเล่ชนะ สามหนึ่ง บอลไลฟ์สดกินเต็มนะครับ เชลซีชนะ สองศูนย์ กินเต็มนะครับ อาร์เซนอลชนะ สามสอง สกอร์สูงนับ ห้า กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิก เมื่อวานเฮียหยวนให้ทั้งหมด สี่ บิน กินเต็มทั้ง สี่ บิน ยินดีด้วยกับสมาชิกที่ตามในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี สเต็ปสามแตก สเต็ปสี่แตก เยี่ยมไหมครับ ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอทลีกา เก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไป ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี มีทั้งลิงก์รับทรัพย์ กลุ่ม ไลน์ Official และ Facebook อยากติดตามแบบไหนกดติดตามได้เลย แต่จากใจเฮียหยวนอยากให้ทุกท่านลองเปิดใจสมัครเข้ามาในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี เพราะเฮียหยวนทำโปรโมชั่นพิเศษไว้ให้กับสมาชิกทุกคน แชร์ลิงก์รับทรัพย์ เพื่อนเล่นเรารวย รายได้เสริมที่มากกว่ารายได้หลัก โอกาสของคุณมาถึงแล้วนะครับ ด้วยระบบใหม่ล่าสุด เพียงคุณแชร์ลิงก์ของคุณเอง คุณก็จะได้ยอดเทิร์นคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดเล่นทั้งหมด ง่ายๆนะครับ ผมทำโปรโมชั่นไว้ให้ทุกท่านแล้ว เพียงสนใจสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมทำแถบลิงก์คลิปไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ ครับ วันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอลแชมเปี้ยนชิพ เป็นการเตะเพย์ออฟเลื่อนขึ้นชั้นเป็นการเจอกันของคาร์ดิฟซิตี้เจอฟูแล่มที่สนามคาร์ดิฟซิตี้สเตเดียมบ้านของคาร์ดิฟนะครับ เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตรงตามเวลาบ้านเรา มาดูตารางคะแนนของแชมเปี้ยนชิพของทั้งสองทีมที่ทำตารางคะแนนไว้ในฤดูกาลนี้ ยี่สิบสาม นัดในฐานะเกมเจ้าบ้านคาร์ดิฟชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แล้วก็แพ้ สาม คาร์ดิฟยังเป็นทีมที่ เล่นในบ้านดีแพ้น้อยมากนะครับในฤดูกาลนี้เล่นดีเป็นอันดับสี่ในตารางพรีเมียร์ชิพอ่าในตารางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ส่วนฟูแล่มในฐานะทีมเยือน เฮียหยวนยังมองว่า ยี่สิบสาม นัดหลังสุดชนะเพียง แปด เสมอ สิบ แล้วก็แพ้ ห้า คาฟูแล่มยังเป็นทีมที่ ชนะน้อยกว่าเสมอ และเล่นดีในฐานะทีมเยือนเป็นอันดับ หก เกมนี้จะออกมารัดกุม เพราะว่านัดนี้สำคัญนะครับ ใครพลาดท่าหรือเพลี่ยงพล้ำ อด เตะเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ชิพอังกฤษ และมาดูสถิติการพบกัน สาม นัดหลังสุดในฤดูกาลนี้ ฟูแล่มชนะ หนึ่งศูนย์ เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ฟูแล่มชนะ สองศูนย์ เห็นได้ชัดนะครับว่าฟูแล่มมีผลงานที่ดีกว่า แต่เฮียหยวนให้สังเกต ทั้ง สาม นัดล่าสุดที่พบกันในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ไม่มีนัดไหนเลย ยิงเกิน สองจุดสองห้า ประตูหรือ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพย์ออฟเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตรงตามเวลาบ้านเรา คาร์ดิฟซิตี้เจอฟูแล่ม จากแนวทางที่เฮียหยวนได้สรุป คาร์ดิฟ มักจะทำผลงานไม่ดีเมื่อเจอฟูแล่ม สามนัดหลังสุดฟูแล่มสามารถเอาชนะคาร์ดิฟได้ถึงสองนัดเสมอหนึ่งนัดและไม่แพ้เลยในฤดูกาลนี้ แต่วันนี้เกมสำคัญเตะเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้น เห็นได้ชัดนะครับว่าคาร์ดิฟเล่นในบ้านถือความได้เปรียบที่เล่นในบ้านก่อนในนัดแรก ส่วนฟูแล่มก็ไม่อยากเสียประตูแน่นอนสำหรับนัดนี้ทำให้วันนี้เฮียหยวนมองว่าเกมจะออกมากดดันและเล่นรัดกุมด้วยกันทั้งคู่ มัก จะมีประตูน้อยในเกมเพย์ออฟแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเสมอ ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนให้กดสกอร์ต่ำที่ราคา สองจุดสองห้า หรือราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆ ชัดๆ กันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เป็นบอลเพย์ออฟเลื่อนขึ้นชั้นเป็นการเจอกันของคาร์ดิฟซิตี้เจอฟูแล่มเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์และสรุปไว้ ข้างต้นนะครับ เฮียหยวนมองว่าวันนี้เกมจะออกมาอึดอัดและเล่นรัดกุม ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ ให้กดสกอร์ต่ำที่ราคา สองจุดสองห้า หรือราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่าง เพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี ไอ พี ครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงการลงทุนคิดถึงเฮียหยวนนะครับ ทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิก ครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี และที่สำคัญเฮียหยวนทำโปรโมชั่นตอบแทนคำขอบคุณที่ทุกคนคอยสนับสนุน สนใจสมัครสมาชิกอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอขอบคุณ แอดลีกา แอดลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ วันนี้บอลแชมเปี้ยนชิพรอบเพย์ออฟ คาร์ดิฟเจอฟูแล่ม มองสกอร์ต่ำไว้ กินเต็มแน่นอน ขอบคุณครับ